I was busy thinking.
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เห็นไหม เห็นไหมเห็นเนาะ <laughs> ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวแอปคลี่นะฮะของน้องเดี๋ยวขออนุญาตดูข้อมูลก่อนนะครับ ขออนุญาตให้เครดิตน้องก่อน น้องชื่อว่าน้องเศรษฐสิทธิ์ เศรษฐการุณถ้าอ่านผิดพี่ขออภัยนะครับ นักเรียนชั้นปี 2 สถาบันเทคโนโลยีแห่งโตเกียวอายุ 19 นะครับ น้องเขาเป็นคนพัฒนาแอปนี้ขึ้นมานะครับ น้องเขาบอกทำคนเดียวนะครับ ผมไปดูในข่าวสดนะครับ น้องเขาสัมภาษณ์บอกว่าที่มาคือปวดท้องนะครับ สรุปให้ฟังคือปวดท้องแล้วก็ น้องมันคิดว่าถ้ามีแอปที่บอกว่ามีห้องน้ำตรงไหนก็จะดีมาก น้องเขาก็เลยทำขึ้นมานะครับ พอทำเนี่ยแล้วพอมีคนโหลดเยอะๆดังเลยครับ ดังมีปัญหาไหมมีครับ เพราะว่าน้องทำคนเดียวนะครับ แล้วก็เวลามีดาวน์โหลดเยอะๆเนี่ย พวก store เนี่ยเขาจะเก็บเงินน้องก็ไม่มีเงินพอนะครับ น้องงบน้อยประมาณนั้นยังเด็กอยู่เลยนะครับ ก็เลยอาจจะต้องมีการให้เรา donate หรือว่าสนับสนุนน้องนะครับ ก็สามารถสนับสนุนน้องได้นะ เดี๋ยวน้องมี QR code ให้ดูเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูแล้วกันนะ ก็เล่นไปแล้วก็พูดไปแล้วกันนะครับหน้าตาแอปตามนี้เลยนะเพื่อนๆเนี่ยเห็นปะ search ตามนี้เลยนะครับ กด เปิดได้เลย มีทั้ง iOS มีทั้ง Android นะครับ ก็ง่ายๆเลย เมนูตรงนี้นะครับ search เลยครับ เพื่อนๆมาจากตรงไหนจะไปไหนอย่างสมมุติผมไปเมืองทองแล้วกันนะครับ เมืองทองเมืองทอง สมมติผมจะไปเมืองทอง สมมติผมอยู่เมืองทองสิ แล้วผมจะหาห้องน้ำนะครับ เมืองทอง ปึ๊บ รอแป๊บนะครับ ตอนนี้ระบบมันหน่วงครับ เพราะว่า คนใช้เยอะมากนะครับ คนใช้เยอะมากนะครับ แล้วก็ น้องก็โดนเรียกเก็บเงินนะครับ น้องก็อยากได้สปอนเซอร์นะครับ ทุกคนใครที่มีงบก็ไปสปอนน้องหน่อยนะ นี่ มันหน่วงเงี้ย <laughs> แล้วก็นี่มันจะมีตรงไหนอีกตรงนี้นะ ตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นการ donate น้องนะครับ ก็จะมี QR code ขึ้นมา เพื่อนๆก็สปอนน้องได้นะครับ น้องบอกว่าต้องการรายได้นะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะนะครับ แล้วก็ปิดไปก่อน แล้วก็จะมีตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ที่มันเป็น2สี ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันคือยังไงนะ เนี่ย อันนี้งงตรงนี้อย่างเดียวเลยเนี่ย ไม่รู้ว่ามีนัยยะหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีตรงนี้ ตรงนี้คือการปรับมุมมองนะครับ แบบเป็น 2D กับ 3D นะครับ ผมเอาเป็น 3D แล้วกัน ถ้าเป็น 2D เนี่ยมันจะง่ายกว่านะครับ แต่ถ้าเป็น 3D เนี่ยมันจะหน่วง ผมเอา 3D แล้วกัน เพื่อนๆจะได้เห็นชัดนะครับ อย่างแล้วตรงนี้ก็จะเป็น Account นะครับ น่าจะเป็นของเรานะ น่าจะเป็นของเรานะครับ ก็สามารถ delete อะไรได้ ผิดขออภัยนะ เพราะว่าเพิ่งเคยเล่นนะครับ ถ้าผิดขออภัยก่อนนะครับ นี่ไอ้โลโก้ที่เป็นตัวอึเนี่ย อันนี้แหละก็คือพิกัดห้องน้ำเดี๋ยวผมลองคลิกสักอันหนึ่งเข้าไปดูปุ๊บ ช้าหน่อยนะครับช้าหน่อยลองคลิกเข้าไป มายางมาแล้วนี่ครับห้องน้ำคอสโมครับในคอสโมชั้น1หลังโนบิชา เห็นไหมครับบางคนเขาก็จะปักหมุดแล้วก็ บอกรายละเอียดด้วยว่าอยู่ตรงไหนอันนี้ดีมาก work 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 นะครับ อันนี้นี่แล้วก็มีตรงนี้ปิดไปอันนี้ report น้องบอกว่ามันจะเริ่มมีปัญหาเรื่องแบบคนมาปักหมุด หลอกนะครับไม่ใช่ของจริงอ่ะทีเนี้ย ก็จะมีการตรวจสอบซึ่งมันต้องใช้เวลานะครับบางทีมันก็ไม่อัปเดตต้องเพื่อนๆก็ อย่าไปแกล้งกันนะครับแล้วก็จะมีไลค์สมมติกดไลค์ว่าชอบก็กดไลค์ แล้วก็อันนี้เป็นชื่อของคนที่ปักหมุดซึ่งก่อนที่จะใช้แอปเพื่อนๆต้องลงทะเบียนก่อนโดยการที่ เขาเรียกว่าอะไร เขาจะให้ใส่อีเมลก่อนเพื่อนๆก็ใส่อีเมลมันถึงจะเข้าหน้านี้ได้นะหน้าแรกนะครับประมาณนี้แล้วก็ หมดแล้วนะครับหมดแล้วมีอีกทวนอีกทีนะโค้ด report กดไลค์แล้วก็ชื่อนะครับชื่อ contribute แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลเดี๋ยวลองเอาอันอื่นนะครับปิด ลองอันอื่นผมไล่เดี๋ยวขอปิดเป็นระบบ 2D แล้วกันนะ เฮ้ยนวงมา นวง ไอ้นวง ไม่ไปอ่ะ เล่นให้ดูเลยว่าหน่วงจริงๆนะครับคนเขาใช้เยอะไง ค้างไปแล้วทุกคนค้างไปแล้วนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มีตรงไหนอีกมีตรงไหนอีกเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนไปจะ เฮ้ยมันเดินตามเราเลยเหรอ เนี่ยมันเดินตามเราด้วย นี่ตรงนี้อะไรอ่ะบางซื่ออ่ะผมลองกดหน่อย บางซื่อ มายังมายัง บิ๊กซีวงสว่างห้องน้ำเพียบ <laughs> ดีว่ะเข้าใจทำนะครับเข้าใจทำสนุกอ่ะ สนุกสนุกสนุก MRT วงสว่างในสถานีมีห้องน้ำนะครับโอเคไลฟ์ไปนะครับอันไหนที่เพื่อนๆไปแล้วไม่เจอเนี่ยก็ report หรือว่า ใครที่ไปแล้วเจอเนี่ยแล้วก็ไลค์ให้เขาหน่อยนะครับคนอื่นจะได้เห็นว่าคนอันเนี้ยไลค์เยอะน่าจะจริงนะครับน่าจะไม่โม้ประมาณนี้ละกันเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับทวนอีกทีเข้ามาครั้งแรกก็พิมพ์เลยนะครับพิมพ์เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวพิมพ์อีกทีนะพิมพ์เลยนะครับพิมพ์เลยนะครับ K เพื่อนๆพิมพ์เลยนี่พิมพ์เลยนะครับเสร็จแล้วก็ ล็อกอินผ่านเมลนะครับพอผ่านเมลเสร็จก็เข้ามาใช้ได้เลยอย่างที่ผมบอกนะครับสนับสนุนน้องหน่อยนะครับใครมีงบก็ donate น้องหน่อยนะครับโอเคครับตามนี้แล้วก็ฝากโฆษณาด้านล่างด้วยนะครับผมจะมีลิงก์เก็บคูปองซื้อสินค้าออนไลน์นะครับทุกแบรนด์เลย Shopee Lazada กดเก็บคูปองแล้วก็สามารถซื้อของออนไลน์ได้เลยนะครับ โอเคครับตามนี้แหละครับสวัสดีบ๊ายบายครับ